สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่หรือจะฝ้ายนะคะ คลิปนี้นะคะ ไม่เหงาอยู่คนเดียวแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีครูจ๊อบนะคะ เป็นครูที่สอนการเล่นโยคะของฝ้ายนี่แหละ จริงๆ การเล่นโยคะกับคนท้องเนี่ยค่ะ มันมีความสำคัญจำเป็น หรือมันช่วยอะไรแม่ๆได้บ้างค่ะ
คือมันก็เป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยกับผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์เพราะว่ามันไม่ได้หนักมาก
อืม
แล้วก็มันมีท่าทำให้เราเพิ่มความยืดหยุ่น
ค่ะ
แล้วก็ช่วยลดอาการปวดเมื่อยต่างๆ แต่ถ้าเกิดว่าพูดไปถึงภายในเนี่ยโยคะมันไม่ได้แบบแค่ฝึกเฉพาะภายนอก
ค่ะ
มันสามารถทำให้เราเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ภายในร่างกายเรา
อืม
ที่เราจะแบบทำอะไรช้าลง ฝึกที่จะนิ่งขึ้น
อืม
แล้วก็ฟังเสียงข้างในร่างกายเรามากขึ้น สภาวะความเป็นแม่มากขึ้น
อือฮึ
แล้วก็สิ่งพวกนี้ค่ะ มันก็จะลดความกลัว ความวิตกกังวลความเครียดขณะที่เราตั้งครรภ์
อืม
แล้วมันก็ปรับสมดุลฮอร์โมน ทำให้เราหลับง่ายขึ้น สบายขึ้น สบายตัวขึ้นค่ะ
อือฮึในมุมของการที่แบบอันนี้ฝ้ายแชร์เลยว่าที่ฝ้ายได้มาฝึกแบบจากท้องแรกฝึกไปแล้วแล้วท้องที่สองก็ยังคงกลับมาอีกมันเป็นเสียงที่แบบฝ้ายแบบกล้าบอกกับแม่ๆเลยว่าเฮ้ยมันดีจริงแต่ว่าอาจจะบอกไม่ได้หรอกว่ามันดีแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่ฝ้ายพบเจอก็คือหนึ่งเรื่องร่างกายคือแน่นอนการออกกำลังกายทุกอย่างมันช่วยให้ร่างกายเราแบบหายคลายจากการปวดเมื่อยได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องฝึกให้ถูกด้วยนะคะสรีระคนท้องกับคนไม่ท้องเนี่ยมันต่างกันเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่แบบต้องรู้ต้องมีครูช่วยดูเนี่ยฝ้ายรู้สึกว่ามันมันช่วย safety แล้วก็ช่วยให้แม่คลายความกังวลเรื่องนี้ไปได้ส่วนความกังวลที่อยู่ในจิตใจอะค่ะก็คือพอเรามี baby อยู่ในท้องอะมันก็จะคูณสองหรือว่า double ความวิตกกังวลไปเหมือนเราได้กลับมาอยู่กับตัวเองคืออย่างฝ้ายเป็นคุณแม่ลูกสองด้วยเนี่ยนอกจากโฟกัส baby และลินที่ต้องเลี้ยงเขาแล้วเนี่ยเราไม่ได้ดูแลตัวเองเลยคุณจ๊อบณ moment ที่เราดูแลเขาแต่พอเราปลีกวิเวกมาสักแบบขอหนึ่งชั่วโมงแล้วกันที่อยู่ในคลาสไม่นับที่แบบโอเคฝ้ายไปทำเพิ่มเติมจากการฝึกที่บ้านอะไรเงี้ยทำให้จิตใจมันมันสงบมันนิ่งมากขึ้นนี่ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆที่มาแชร์กันในมุมของครูจ๊อบที่แบบเห็นแม่ๆที่เป็นลูกศิษย์มาเยอะมากแล้วก็ฝ้ายที่ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกสองเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใกล้จะคลอด
ใช่
baby แล้วก็เห็นเราเห็นถึงแบบเอ้ยความมีประโยชน์จริงๆนะของการเล่นโยคะนะคะแต่ว่าก็เน้นย้ำว่าก็ต้องให้ถูกวิธีถูกต้องนะคะเหมือนอย่างตอนนี้เนี่ยฝ้ายมาเรียนครูจ๊อบที่ลาลาบายสปานะคะก็รู้สึกว่าโอเคสบายใจทั้งแบบครูที่ไว้ใจได้แล้วก็สถานที่อะไรต่างๆที่รู้สึกว่าโอเคปลอดภัยสะอาดก็เลยขอมาแชร์ข้อมูลดีๆกับแม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณครูจ๊อบมากๆเลยค่ะ
Side angle วางข้อศอกบนตักแล้วเหยียดเยอะๆ สวย Warrior two อีกสองรอบ Exhale หายใจยาว Side angle มือข้างขวาสามารถแตะ baby แล้วก็ค่อย smile with your baby.